ถึงตรงนี้ต้องบอกว่า scope เป้าหมายในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปรารถนาจะเสริมเข้ามาเพื่อเพิ่มเติมในช่วงที่เหลือของตลาดซื้อขายรอบนี้ ชัดเจนแล้วนะครับว่าเหลือ สอง ตัวเลือกหลักๆ ตามการอัปเดตของ The Atlantic ที่มีการทำข้อมูลไว้ในคอลัมน์ Transfer Deal Sheet ล่าสุด หนึ่ง คือชื่อของโอลลี่วัตกิน กองหน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปี สังกัดสโมสรแอสตันวิลล่า และ สอง คือเบนจามินเซสโกตัวเป้าวัย ยี่สิบสอง ปี ทีมชาติสโลวีเนีย สังกัดสโมสรแอร์เบไลซิก จากข้อมูลที่ลอรี่วิทเวลอัปเดตผ่าน Transfer Deal Sheet ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการตระเตรียมโครงสร้างของดีลในเบื้องต้น ให้พร้อมที่จะเดินหน้าต่อในขั้นตอนอย่างเป็นทางการ ทั้งสำหรับโอลลี่วัตกินและเบนจามินเซสโกแล้วนะครับ กล่าวคือณตอนนี้ปีศาจแดงมีข้อมูลสำคัญต่างๆในการจะเดินหน้าทำดีลทั้งสองดีลนี้แล้ว แต่ยังไม่ได้ขยับไปต่อในขั้นต่อไป เพราะภายในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังตัดสินใจไม่สะเด็ดน้ำว่าสรุปแล้วจะมุ่งไปที่ผู้เล่นคนไหนระหว่างโอลลี่วัตกินหรือว่าเบนจามินเซสโกซึ่งนำไปสู่การวิเคราะห์จุดน่าสังเกตใหญ่ๆสองจุดที่อาจจะสะท้อนคำตอบสุดท้ายได้ว่าพวกเขาจะเลือกใครข้อสังเกตแรกคือเรื่องของค่าตัว เนื่องจากตามข้อมูลที่มีลงไว้อ้างก่อนหน้านี้ ปีศาจแดงเคยล็อกเป้าตำแหน่งกองหน้าไปที่นิโคลัสแจ็กสัน แต่ด้วยเป็นเพราะค่าตัวที่เชลซีต้องการนั้นค่อนข้างสูงมากเกินไป ทำให้ปีศาจแดงตัดสินใจไม่ไปต่อ ทีนี้เมื่อมาดูราคาประเมินทั้งโอลลี่วัตกินและเบนจามินเซสโกตามการอ้างอิงของ Transfer Market ที่ลงไว้ กองหน้าของแอสตันวิลล่ามีราคาประเมินในตลาดอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ ขณะที่เบนจามินเซสโกตัวเลขค่าตัวประเมินอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือตัวเลขกลมๆก็คือ หกสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งแน่นอนนะครับว่านี่คือราคาประเมินตามตลาดเท่านั้น เพราะไม่ว่าจะยังไงสุดท้ายแล้วตัวเลขย่อมขยับขึ้นสูงได้อีกตามความต้องการของผู้เป็นเจ้าของนักเตะ อย่างกรณีของโอลลี่วัตกิน ก่อนหน้านี้มีกระแสจากสื่อที่อ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยประเมินความเป็นจริงของตัวเลขที่เหมาะสมไว้ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งก็คือตัวเลขที่สูงกว่าราคาประเมินนิดหน่อยในอารมณ์แบบคิดเผื่อไปล่วงหน้าว่าทางแอสตันวิลล่าจะพยายามดึงราคาขึ้นไปได้ประมาณนี้ แต่ข้อมูลจากบางเจ้าที่เคยมีรายงานออกมาในบางช่วงที่มีข่าวเชื่อมโยงกัน ก็อ้างว่าทางแอสตันวิลล่านั้นอาจตั้งค่าตัวโอลลี่วัตกินในระดับ หกสิบ ล้านปอนด์เป็นตัวเลขขั้นต่ำ เนื่องจากพวกเขาถือตัวว่าไม่ได้มีเจตนาจะขายกองหน้าตัวเก่งของทีมรายนี้แต่แรก นั่นเท่ากับในแง่ข้อสังเกตแรกเรื่องค่าตัวของโอลลี่วัตกินกับเบนจามินเซสโกน่าจะไม่ห่างกันมากเมื่อมองจากมุมของผู้ขาย เพราะในส่วนของเบนจามินเซสโกนั้นตามข่าวอ้างว่า แอร์เบไลซิก น่าจะปล่อยที่ตัวเลขประมาณ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ เพราะทางนั้นเองก็มีสัญญาใจหรือว่าสัญญาลูกผู้ชาย ที่คนมีอำนาจในสโมสรยินดีจะปล่อยตัวนักเตะในราคาที่เหมาะสมต่อการอำนวยให้เกิดการย้ายดีล หากว่าตัวของเบนจามินเซสโกสนใจทีมไหนจริงจังทีนี้ไปต่อที่ข้อสังเกตที่สอง เป็นการอ้างอิงมาจากคำพูดของรูเบน อาโมริมที่กล่าวถึงคุณลักษณะของผู้เล่นใหม่อย่างมาเตอุส คุนยาและไบรอัน เอมบูโม ที่ทั้งสองรายนี้ล้วนเป็นผู้เล่นประเภทพาสเจอร์ไลซ์เรียบร้อยแล้ว บนเวทีการแข่งขันพรีเมียร์ลีกซึ่งทั้งสองคนแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าสามารถเล่นได้และทำผลงานกับเวทีลีกประเทศนี้ได้จริง พร้อมกับคำพูดยืนยันจากปากของรูเบน อาโมริมหลังเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นคือการลงตลาดเสริมทีมในซัมเมอร์นี้แนวนโยบายหลักเลยก็คือมองหาผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเป็นหลักนั่นเท่ากับว่าตัวเลือกชื่อโอลลี่วัตกินดูมีน้ำหนักน่าสนใจขึ้นมามากขึ้นและแนวโน้มมีความเป็นไปได้มากกว่าเบนจามินเซสโกอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ขณะที่อีกปัจจัยหนึ่งซึ่งต้องไม่ลืมนำมาพิจารณาประกอบคือการที่ปัจจุบันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลาสมุสฮอยลุนเป็นกองหน้าตัวเป้าทางเลือกแรกและทางเลือกเดียวซึ่งเป็นมรดกของดีลขาเข้าประเภทที่มาจากต่างลีกและมีเครื่องหมายคำถามเรื่องภาวะการปรับตัวปรับสไตล์การเล่นให้สอดรับกับเวทีพรีเมียร์ลีกดังนั้นหากสมมติว่าพวกเขาเดินดีลเบนจามินเซสโกก็เท่ากับพวกเขาต้องแลกกับการแบกรับภาวะที่ต้องรอการปรับตัวของผู้เล่นอีกครั้งเหมือนที่เคยเกิดขึ้นและยังเกิดจนถึงตอนนี้กับลาสมุสฮอยลุนที่เหลือเพิ่มเติมคือค่าตัวของโอลลี่วัตกินและเบนจามินเซสโกชัดเจนนะครับว่าเป็นตัวเลขราคาที่อยู่ในวิสัยซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินดีลได้เลยตามที่ลอรี่วิทเวลลงข้อมูลจากการที่พวกเขาระบายมาคัสแรชฟอร์ดออกจากทีมไปได้แม้จะไม่ได้รับค่าตัวหรือค่าเช่ายืมก็จริงแต่ด้วยการที่ค่าเหนื่อยของมาคัสแรชฟอร์ดนั้นมหาศาลมากๆ เมื่อปีศาจแดงเปลื้องรายจ่ายส่วนนี้ไปได้ บวกกับรูปแบบการเดินดีลที่ยังไงเวลาจะซื้อเข้าก็ต้องทำในรูปแบบโครงสร้างแบ่งจ่ายค่าตัวเป็นงวดๆอยู่แล้ว ทำให้ไม่ว่าจะแอสตันวิลล่ากับแอร์เบไลซิกสองต้นสังกัดของสองเป้าหมายจะเรียกค่าตัวสูงในระดับที่ไม่เกิน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรืออาจจะเลยไปนิดหน่อย ก็ถือว่ายังอยู่ในวิสัยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพร้อมเข้าเจรจาทันทีแน่นอนเพียงแค่ตอนนี้ต้องรอสะเด็ดน้ำการตัดสินใจสุดท้ายเท่านั้นนะครับว่าพวกเขาจะเลือกใคร อีกทั้งข้อมูลที่เพิ่มเติมจากฟาบิซิโอโรมาโนกรณีเบนจามินเซสโกคือตัวนักเตะดูจะมีใจโน้มเอียงมาทางปีศาจแดงมากกว่าทางเลือกอื่น และยังมีในแง่ของการที่คริสโตเฟอร์วิเวลผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาของปีศาจแดงที่เคยมีประวัติทำงานกับแอร์เบไลซิกพยายามจะผลักดันดีลนี้ให้เกิดขึ้นส่วนที่เหลือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำแหน่งกองกลางที่ยังอยู่ในลิสต์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งใจจะหาเพิ่มเพื่อเป้าหมายหลักคือการเติมตัวที่มีคุณลักษณะการเล่นที่คล่องตัวเข้ามาแต่ทั้งนี้ก็ยังต้องมองไปที่งบดุลหลังการทำดีลตำแหน่งกองหน้าว่าจะพอให้ไปต่อได้แค่ไหนขณะที่ฝั่งขาออกหลักๆตามรายงานคืออเลฮันโด กานาโชที่แม้จะไม่ค่อยเป็นกระแสข่าวแต่ดิแอตแลนติกยืนยันนะครับว่าเชลซีก็ยังมองปีกรายนี้อยู่ส่วนอันโตนี่ก็ยังคงคลุมเครือกับอนาคตเรื่องจะไปทีมไหนเพียงแต่มีหลายสโมสรพอสมควรที่ให้ความสนใจด้านจาดอนซันโชที่ก่อนหน้านี้กระแสข่าวกับทางยูเวนตุสแรงมากๆถึงขั้นบางสื่อบางเจ้ารายงานถึงความใกล้เคียงที่จะลงเอยกันได้ทว่าสถานการณ์ปัจจุบันพลิกผันเปลี่ยนไปอีกตลบเพราะดิแอตแลนติกระบุข้อมูลคือณตอนนี้ดูเหมือนว่ายูเวนตุสอาจจะยังไม่ใช่ตัวเลือกที่แท้จริง ด้าน Sky Sport อัปเดตเรื่องจาดอนซันโชล่าสุดผ่านนักข่าวที่ชื่อว่าดาเมเชสอ้างถึงความสนใจอีกครั้งจากบ้านหลังเก่าของตัวจาดอนซันโชนั่นก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นสโมสรที่ขายเขามาโรงละครแห่งความฝันและจากนั้นเคยทำเรื่องยืมตัวกลับไปใช้งานมาแล้วครั้งหนึ่งและวันนี้มีแนวโน้มที่จะเข้ามาเล่นบทตายอยู่ในดีลด้วยการรอเวลาสุกงอมในแง่ที่หากปีศาจแดงไม่สามารถหาทางออกได้จนถึงช่วงท้ายๆก็อาจทำให้ทางเลือกมีไม่มากและจำต้องยอมรับข้อเสนอที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นยื่นให้สกายสปอร์ตอ้างข้อมูลจากสื่อฝั่งอิตาลีบอกว่าภายในสโมสรเสือเหลืองจะพูดคุยหารือกันในประเด็นนี้เพื่อรอการตัดสินใจสุดท้ายต่อไปส่วนกรณีกับยูเวนตุสนั้นสกายสปอร์ตอ้างว่าทีมม้าลายมีการเจรจากับปีศาจแดงไปแล้วจริงรวมถึงการพูดคุยกับตัวแทนนักเตะด้วยแต่จนถึงวันนี้ก็ยังค้างอยู่ที่กระบวนการเจรจาระหว่างทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอยู่เหมือนเดิมโดยที่เป็นที่เข้าใจกันในมุมที่ยูเวนตุสอาจจำเป็นต้องระบายผู้เล่นขาออกให้ได้ก่อนจึงจะเดินหน้าขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมในดีลของจาดอนซันโชได้มากกว่าที่ผ่านมาแล้วก็จะมีในส่วนที่บอกว่าเคสจาดอนซันโชนั้นหลายสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียก็จับตามองดูสถานการณ์อยู่ตลอดเช่นกันนั่นหมายถึงว่าใกล้เวลาปิดตลาดไปมากเท่าไหร่ก็อาจจะได้เห็นมหกรรมยื่นข้อเสนอเข้ามามากขึ้นเท่านั้นแต่แนวโน้มที่จะไม่ใช่ข้อเสนอซื้อขาดถาวรก็เป็นไปได้สูงเช่นกันซึ่งแม้ปีศาจแดงจะอยากขายขาดเพียงใดแต่พวกเขาเองก็เผื่อใจอยู่ไม่น้อยที่อาจต้องยอมปล่อยยืมอีกครั้งทว่าพวกเขาก็จะพยายามทำโครงสร้างดีลให้มีเงื่อนไขซื้อขาดใส่ไว้หากต้องปล่อยยืมจริงๆขึ้นมานั่นคือเนื้อหาที่ดาเมเชสระบุไว้ครับต่อที่เนื้อหาบทสัมภาษณ์เปิดใจไบรอัน เอ็มบูโมอ้างอิงจากเว็บไซต์ The Atlantic ซึ่งเจ้าตัวนั้นยืนยันอีกครั้งว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและดีลลากยาวมาเดือนกว่าๆเขาชัดเจนถึงความปรารถนาสูงสุดในใจมาตลอดคือจะเลือกปีศาจแดงทีมเดียวเท่านั้นโดยไม่สนใจข้อเสนออื่นซึ่งจุดนี้ถือเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญมากๆนะครับที่ช่วยให้ดีลนี้แม้ทอดเวลานานแต่ก็ไม่เกิดความยุ่งยากวุ่นวายผมไว้ใจคนรอบข้างเสมอช่วงเวลาในตลาดซื้อขายนักฟุตบอลมันอาจจะสั้นหรือว่ายาวก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะแบบนั้นคุณจึงต้องอดทนและพยายามคิดในเชิงบวกไว้เสมอมันคือเวลาที่ผมอยู่ในช่วงหยุดพักร้อนผมเลยอยากคิดถึงแต่เรื่องของการพักผ่อนไม่ว่าจะทางกายและทางใจให้เต็มที่ส่วนเรื่องของดีลถ้าฟ้าลิขิตให้มันต้องเกิดขึ้นสุดท้ายมันก็ต้องเกิดขึ้นส่วนตัวผมเองก็มั่นใจด้วยว่ามันจะเกิดขึ้นแน่ๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรใหญ่ผมมองว่านี่คือโอกาสอันดีเนื่องจากผมเป็นคนชอบความท้าทายอยู่แล้วที่นี่มีโปรเจกต์ฟุตบอลดีๆมากมายและผมมองตัวเองอยากเป็นส่วนหนึ่งของมันเช่นเดียวกับเบื้องหลังคนสำคัญที่โน้มน้าวให้ไบรอัน เอ็มบูโมอยากย้ายมาฝากอนาคตไว้กับยูไนเต็ดนั่นก็คือรูเบน อาโมริมแน่นอนที่สุดเราต่างเป็นคนที่ชอบในชัยชนะและเราต้องการเป็นทีมที่ดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราจะพยายามการสนทนาของเราเป็นไปได้ด้วยดีและเป็นในเชิงสร้างสรรค์เขาอธิบายโปรเจกต์ของเขาให้ผมรับรู้ว่าต้องการอะไรบ้างและเป็นสิ่งที่ผมเองก็ชอบที่สุดผมเองได้คุยกับผู้จัดการคนอื่นๆเช่นกันเพราะอยากชั่งน้ำหนักฟังโปรเจกต์ของพวกเขาและสุดท้ายโปรเจกต์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีนั้นดีสำหรับผมที่สุด โอลด์แทรฟฟอร์ดเองก็เย้ายวนใจ คุณย่อมอยากเล่นบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของฟุตบอล แน่นอนว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นหนึ่งในนั้น การได้ลงเล่นที่นี่เป็นประจำมันสำคัญมากๆ นอกจากนี้ยังมีอังเดรโอนาน่าเพื่อนร่วมชาติของไบรอันเอมบูโมที่เจ้าตัวกล่าวว่าผมมีโอกาสพูดคุยกับเขาแล้ว และใช่ที่สุดเขาอยากเห็นผมย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน การมีคนแบบอังเดรเคียงข้างเป็นเรื่องดีเสมอ ขณะที่อีกไฮไลท์สำคัญของการสัมภาษณ์คือการปรับตัวให้เข้ากับระบบการเล่นของรูเบน อโมริม ที่จะเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการทำงานช่วงปรีซีซั่น ส่วนหนึ่งที่หลายฝ่ายมองกันคือการที่ไบรอัน เอมบูโมเองก็คุ้นเคยดีกับระบบการเล่นในลักษณะเดียวกันจากเบรนท์ฟอร์ดอยู่แล้ว ทั้งตำแหน่งหน้าขวาในระบบ สี่ สาม สาม คู่กองหน้าตัวเป้าในระบบ สาม ห้า สอง และตัวหมายเลข สิบ ฝั่งขวาภายใต้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งฟอร์เมชั่นหลังสุดเป็นฟอร์เมชั่นเดียวกับที่รูเบน อโมริมเจ้านายคนปัจจุบันใช้สร้างทีมปีศาจแดงอยู่ในปัจจุบัน อีกทั้งเจ้าตัวยังสามารถเล่นตัววิงแบ็กได้หากจำเป็นไบรอัน เอมบูโมเผยว่าสำหรับผมคิดว่าวงการฟุตบอลทุกวันนี้คุณจำเป็นต้องปรับตัวและเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ใช่แค่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งที่ถนัดที่สุด ตอนอยู่เบรนท์ฟอร์ดผมเล่นริมเส้นซะส่วนใหญ่ แต่มันไม่มีตำแหน่งเดียวแบบเจาะจงที่ผมคิดว่าทำได้ดีที่สุด กับเบรนท์ฟอร์ดผมเล่นทั้งหมายเลขสิบและกองหน้าหมายเลขเก้า มันช่วยผมได้มาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นมาในหลากหลายระบบ แต่มันแตกต่างออกไปเพราะตอนนี้คือเวลาใหม่และทุกๆซีซั่นก็ล้วนไม่เหมือนกันสุดท้ายกับเป้าหมายที่วางไว้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง เนื่องจากซีซั่นที่ผ่านมานั้น เขาวางมาตรฐานผลงานของตัวเองไว้สูงมาก จาก ยี่สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีก เขากล่าวว่า ในฐานะตัวรุกคุณย่อมต้องสร้างผลงานในเกมให้สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในแนวทางช่วยเหลือเพื่อนหรือว่าทำประตูด้วยตัวเอง สิ่งนี้สำหรับผมมันสำคัญมาก ผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานอยู่เสมอ และมักเรียกร้องกับตัวเองสูงผมไม่ชอบจำกัดตัวเอง เราคิดเสมอว่าเราชนะได้ทุกเกมสมัยเบรนท์ฟอร์ด เราคิดเสมอว่าไม่หวั่นเกรงเรื่องชื่อชั้นทีม แล้วก็พยายามเล่นมันอย่างเต็มที่ ปิดท้ายเช้านี้ที่บทสัมภาษณ์บางส่วนของมานูเอล อูกาเต้ ซึ่งออกมาสะท้อนถึงความเป็นเอกภาพภายในปีศาจแดง ภายใต้การนำทีมของรูเบน อาโมริม ว่าเป็นไปได้ด้วยดีอย่างมาก และทุกๆคนในสโมสรล้วนศรัทธาในตัวกุนซือวัย สี่สิบ ปี มิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยระบุว่าเรารู้ว่าเราต้องปรับปรุงสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นเราทุกคนล้วนมีแรงบันดาลใจระดับสูง เพราะเราศรัทธาในตัวโค้ชของเรา เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาต้องการและนั่นสำคัญมาก ฤดูกาลที่แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก เราเปลี่ยนโค้ชและเปลี่ยนรูปแบบวิธีการเล่น ผมคิดว่าการเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมายถึงการที่คุณต้องมีความรับผิดชอบ บางครั้งการเล่นให้เข้าขารู้ใจก็ต้องหลอมรวมผ่านเวลาในการทำความรู้จักกันและกัน ผมรู้จักลีกนี้และคู่แข่งที่นี่บ้างแล้ว นี่ก็เป็นอีกสิ่งสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันด้วย